สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาทำคลิปการฝึกรับลูกตบ ซึ่ง หลังจากฝึกแล้วที่ผมได้ฝึกแล้ว แล้วนำไปใช้ สรุปว่าได้ผลเป็นอย่างมากนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีทั้งเชือกสั้นและเชือกยาวที่มีลูกแบดผูกติดอยู่ ตามนี้ครับ อันนี้เชือกสั้นนะครับ และนี่เชือกยาว นี่ครับ ดูให้ จะได้เห็น ชัดๆว่ามันต่างกัน แต่ที่ผมฝึกอยู่ทุกวันนี้คือเชือกสั้น เอาเชือกยาวเก็บนะครับ เชือกสั้นมาใช้ ขั้นตอนในการฝึก background อาจจะไม่ได้สวยหรูมากนะครับ บ้านๆ ขั้นตอนการฝึกก็คือ มีไม้แบต2อัน ก็คือไม้ แขนข้างถนัดก็จับไม้ ที่เราที่เอาไว้ที่สำหรับไว้ตี นะครับผม เราถนัดข้างไหนเราจับไม้เปล่าข้างนั้น ส่วนอันนี้ ก็เป็นอุปกรณ์การฝึกที่ สามารถ ทำให้เรารู้ได้ว่า ลูกที่มานั้นเรามีพลังมากพอที่จะ ตีเปิดขึ้นไปให้โด่ง พอที่จะข้ามคนข้างหน้าไปได้หรือไม่ แต่ ก่อนที่จะสร้างเคสหรือสร้างลูกที่เราจะฝึกรับลูกตบนะครับ เราก็ต้องเริ่มจากแขนที่ไม่ถนัดก่อน แกว่งให้เป็นก่อน แกว่งอย่างนี้ให้เป็น นิดหน่อยเองครับ แกว่งนิดเดียวพอ แกว่งนิดเดียวพอ พอ ข้างนี้แกว่งได้แล้ว ก็เริ่มซ้อมได้ทันที โดยการเริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ โดยการอย่างนี้ แกว่งเชือก แล้วก็ตี แบบนี้นะครับ โอเค ลองดูอีกทีนะครับ แกว่งเชือก ตี เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่ามันวน2รอบ วน2รอบ เชือกสั้นขนาดนี้ ก็ถือว่าเบาครับ แต่สิ่งที่ผมจะทำให้ดูนั้น คือ เชือกต้องวนอย่างน้อย 8 รอบ ลองมาดูนะครับว่าทำได้ไหม 8 รอบถึงจะพอที่จะรับลูกตบ ลูกที่ส่งมาแรงๆหนักๆได้ คอยดูนะครับ ปึ๊บ โอ้9รอบ ถือว่าดีครับ 10 รอบได้ยิ่งดี เพราะยิ่งรอบเยอะ เราก็ยิ่งถือว่าเราสะบัดแรงนะครับผม ลองดูอีกรอบนะครับ ปึ๊บ 7 8 โอเค ครั้งนี้ได้ 8 รอบครับ ลองปรับตำแหน่งนิดนึง ปรับตำแหน่งนิดนึง 1 2 3 อึ๊บ 4 5 6 7 8 ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ลองย่อตัว ย่อตัว 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้ได้ 10 รอบครับ ถือว่ายิ่งดี การฝึกแบบนี้ใช้เครื่องมือแบบนี้ เวลาวนมาและเราสามารถตีโดนได้อย่างแม่นยำ มันจะช่วยฝึกทั้งความไวและความแม่นยำในสนาม ให้คุณได้มากมายนะครับผม ดูอีกรอบนะครับ รอบสุดท้าย ว้าว ได้ 10 รอบครับผม โอเค ก็สำหรับการซ้อมรับลูกตบ ผมก็ฝึกเพียงเท่านี้ครับ แต่ขอบอกฝึกได้ ได้ผลอย่างมากครับผม ขอบคุณนะครับ